สวัสดีครับผม อ่าวันนี้หนานซังพากินพาเที่ยวนะครับ มาอีกแล้ววันนี้สายชาบูบุฟเฟ่ร้อยเก้าเก้านี่ในตัวเมืองเชียงรายนะครับผม นี่กะละมังอย่างนี้เลยนี่สายเนื้อนะครับที่ชอบ อันนี้ชื่อชาบูแม่ลูกดกนะครับผมอยู่ในตัวเมืองเชียงราย ต้องจองก่อนนะครับ ถ้าไม่จองไม่ได้กิน คนเยอะมากๆนะครับผมเนี่ยกะละมังอย่างนี้เลย นี่ที่เห็นนี่ฮะ ที่นี่กินเหลือเท่าไหร่ไม่ปรับนะครับ เออแปลกดีมากๆเลยเพิ่งเคยเจอนะครับผมก็เพื่อนๆท่านไหนผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมนะครับ ชาบูแม่ลูกดกครับผมสวัสดีครับ นี่เขาลงคนตัวเป็นหมื่นนะครับ ลงตียูทูบ ชื่อหนังหนังสั่งพากินพาเที่ยว ปลาไปไหว้พระเออปลาไปไหว้พระปลาไปกินไปอย่างนี้ อืม คนเฮ้ยมันพอกันเลยเรื่องกินมันหมุนขนาดนั้น เป็นเป็นหมื่นสองหมื่นมันพอกันนะเออ คือถ้ามันถ้ามันพอเข้าถ่ายเขาจะลง ถ้ามันบ่ล้ำเขาจะเข้าเออเดี๋ยวเขาจะด่าตัวก้น